เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้สนับสนุนกำลังพล เครื่องจักรกล และยางรถยนต์เก่า ร่วมกับคณะครู นักเรียน ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการปรับปรุงหลุมหลบภัย ณ โรงเรียนทับทิมสยาม ศูนย์สี่ ในพระอุปถัมภ์ ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เพิ่มความมั่นใจในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินชายแดน และยังสร้างความสามัคคีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่ เพราะความมั่นคงเริ่มต้นจากความร่วมมือ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม ศูนย์สี่ ในพระอุปถัมภ์นะคะ ก็ขอขอบคุณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ นปคห้าสี่ นะคะอ่าที่ได้มาช่วยปรับปรุงซ่อมแซมบังเกอร์นะคะ หลุมหลบภัยของโรงเรียนนะคะ ซึ่งอ่าชำรุดนะคะ ก็ขอขอบคุณถึงท่านผบด้วยนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็มาอ่าส่งกำลังพลนะคะมาช่วยในการก่อสร้างอ่า ซ่อมแซมบำรุงในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ